เหตุการณ์ Thailand Mobile Expo สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเข้ามาอย่างเร็วๆแล้ว วันนี้เราจะพาไปสำรวจเหตุการณ์เทคโนโลยีมือถือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้ ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่รักการเล่นเกม และติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ เมื่อพูดถึงงาน Thailand Mobile Expo สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องพูดถึงการเปิดตัวรุ่นใหม่ของสมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับผู้ที่ติดตามเทคโนโลยี และเกมใหม่ๆ ที่จะมาถล่มตลาดในปีนี้ ในงานนี้จะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น Apple Samsung Xiaomi Oppo Huawei และอื่นๆ ที่จะนำเสนอเทคโนโลยีและคุณสมบัติใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น แต่ที่น่าสนใจคือมีบางรุ่นที่มีความเป็นเด็ดเฉพาะตัวทำให้เป็นเครื่องยนต์ ที่น่าสนใจมากขึ้น วันนี้เราจะพาไปสำรวจบางรุ่นที่น่าสนใจและมีความเป็นเด็ดเฉพาะตัวของตัวเอง iPhone 17 Pro Max iPhone สิบเจ็ด Pro Max เป็นรุ่นเรือธงของ Apple ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทรงพลังด้วยดีไซน์ตัวเครื่องแบบชิ้นเดียวที่ขึ้นรูปจากอลูมิเนียมสุดแกร่ง พร้อมชิป เอ สิบเก้า Pro ที่เร็วสุดขั้วและเทคโนโลยี Vapor Chamber ที่ช่วยระบายความร้อนทำให้สามารถรักษาระดับประสิทธิภาพของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ได้นานต่อเนื่องสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายกล้องก็ไม่ผิดหวัง เพราะมาพร้อมระบบกล้องหลัง สี่สิบแปด เอ็ม พี ระดับโปรที่ซูมได้โหดขึ้นถึง แปด เท่าแบบออปติคัลทำให้คุณเก็บรายละเอียดได้คมชัดกว่าเดิม และไฮไลท์เด็ดที่ทุบสถิติคือแบตเตอรี่ที่อึดที่สุด ในตระกูล iPhone สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุดถึง สามสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง iPhone สิบเจ็ด iPhone สิบเจ็ด มาพร้อมการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นด้วยหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้วที่สว่างสุดๆ และได้นำเทคโนโลยี ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มาใช้ในรุ่นมาตรฐานเป็นครั้งแรก ทำให้การแสดงผลลื่นไหลยิ่งขึ้น พร้อมเสริมความทนทานด้วยกระจกเซรามิก Shield สองที่ทนการขีดข่วนได้ดีกว่าเดิมถึง สาม เท่า ด้านประสิทธิภาพใช้ชิป เอ สิบเก้า ที่เร็วแรง และมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ตลอดวันนอกจากนี้ยังอัปเกรดระบบกล้องหลักเป็นฟิวชั่นคู่ สี่สิบแปด เอ็ม พี และกล้องหน้าใหม่ Center Stage สิบแปด เอ็ม พี ที่สามารถจัดเฟรมภาพเซลฟี่กลุ่มได้อย่างชาญฉลาดปิดท้าย ด้วยการมาพร้อม iOS ยี่สิบหก และคุณสมบัติ Apple Intelligence ที่มีประโยชน์มากมาย เช่นการแปลภาษาสดและการสร้าง Genmoji ที่เปลี่ยนประสบการณ์การใช้งาน iPhone ไปอีกขั้น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนที่รวมพลังแห่งนวัตกรรมไว้ครบถ้วน ด้วยการเป็นผู้นำเข้าสู่ยุค เอ ไอ ในมือถือ Galaxy เอ ไอ ที่ช่วยให้การทำงานในชีวิตประจำวันง่ายขึ้น พร้อมกล้อง เอ ไอ Pro Visual Engine ที่ล้ำหน้าที่สุด เพื่อให้ได้ฟุตเทจที่คมชัดแม้ในที่แสงน้อย ขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผลทรงพลังที่สร้างมาเพื่อ Galaxy โดยเฉพาะ และมีอายุแบตเตอรี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งใช้งานได้ยาวนานทุบสถิติถึง สามสิบเจ็ด ชั่วโมงสำหรับการเล่นวิดีโอทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ดีไซน์ที่ประณีตบรรจงด้วยเฟรมไทเทเนียมที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ และปากกา S Pen ในตัวหนึ่งเดียวในตลาด Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า เฟ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า F E มาพร้อมการอัปเกรดที่คุ้มค่าเพื่อมอบประสบการณ์ระดับเรือธงในราคาที่เข้าถึงได้ โดยโดดเด่นด้วยหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วที่คมชัด และลื่นไหลขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Samsung Exynos สองพันสี่ร้อย Deca Core ที่ให้ประสิทธิภาพสูงรองรับวิดีโอ แปด เค และมีกล้อง หลังระดับโปรความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี สิบสอง เอ็ม พี แปด เอ็ม พี พร้อม Optical Zoom สาม เอ็กซ์ และ โอ ไอ เอส ที่สำคัญคือมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ สี่พันเก้าร้อย เอ็ม เอ เอช ที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันรองรับการชาร์จ เร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู แบบมีสาย และ สิบห้า ดับเบิลยู ไร้สาย พร้อมคุณสมบัติกันน้ำ และฝุ่น มาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ที่ช่วยให้คุณมั่นใจในการใช้งานในทุกสถานการณ์ Xiaomi สิบห้า Ultra Xiaomi สิบห้า Ultra เป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนที่ยกระดับการถ่ายภาพไปอีกขั้น ด้วยระบบกล้อง สี่ ตัวแห่งอนาคตจาก Leica ที่มีไฮไลท์คือกล้องหลัก หนึ่ง นิ้ว พร้อมเลนส์ Optical Summilux จาก Leica และกล้อง Ultra Telephoto สองร้อย เอ็ม พี ใหม่ล่าสุด ที่ให้ช่วงซูมครอบคลุมตั้งแต่ สิบสี่ มิลลิเมตร ถึง สองร้อย มิลลิเมตร พร้อมรูรับแสงที่กว้างในทุกความยาวโฟกัส ซึ่งช่วยให้สามารถเก็บภาพยามค่ำคืน และรายละเอียดจากระยะไกลได้อย่างเหนือระดับขุมพลังของเครื่องมา พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน แปด Elite ที่ใช้เทคโนโลยีกระบวนการผลิต สาม เอ็น เอ็ม เพื่อประสิทธิภาพที่ล้ำหน้าพร้อมทำงานบน Xiaomi HyperOS สอง ที่ขับเคลื่อนด้วย Xiaomi HyperAI เพื่อสร้าง Ecosystem อัจฉริยะ OPPO Find X8 Pro OPPO Find X แปด Pro เป็นสมาร์ทโฟนแฟลกชิปที่เน้นความเป็นที่สุดของกล้องและ เอ ไอ ทรงพลัง ด้วยระบบกล้อง Hasselblad ที่มาพร้อมกล้องหลัก Hypertone สี่ ตัวประกอบด้วยกล้อง telephoto คู่ สาม เอ็กซ์ และ หก เอ็กซ์ ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี ทั้งคู่ ซึ่งรองรับการซูมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ด้วยพลัง เอ ไอ Telescope Zoom พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ด้านการถ่ายภาพเช่น Lightning Snap และ เอ ไอ Photo Remaster ด้านประสิทธิภาพขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Trinity Engine X Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ระดับ สาม นาโนเมตร เพื่อการทำงานที่เสถียรและทรงพลัง และมาพร้อมแบตเตอรี่ Oppo Silicon Carbon ความจุ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ เอช ที่ใช้งานได้ยาวนานถึง ยี่สิบหก ชั่วโมง และรองรับการชาร์จไว แปดสิบ ดับเบิลยู SuperVOOC HONOR Magic วี ห้า HONOR Magic วี ห้า เป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่เน้นการพลิกโฉมประสบการณ์ผู้ใช้ด้วยการออกแบบ ศิลปะแห่งการพับที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งบางเฉียบที่สุดในอุตสาหกรรม และมีความทนทานสูง ด้วยบานพับเหล็กเกรดโล่ที่ทนทานต่อการพับได้ ห้าแสนคอ